ไผผู้มัวเมาค้านการงานตั้งต่อ บ่มีวันสิพบพ้อเงินล้านค่าแพง สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกลูกศิษย์พินิทุกทุกคนค่ะ พบพ้อกันช่วงเที่ยงนะคะ เที่ยงห้านาทีแล้วเด้อมื้อนี้เนาะมาสวยจักหน่อยนะคะ มาเที่ยงมาเป็นสวยเที่ยงเลยนะคะ ค่ะ มื้อนี้นะคะก็คิดฮอดนะคะเนี่ยมานะคะห่างเหินกันหลายมื้อหลายเว้นเนาะบ่ได้พบพ้อกันนะคะ ภารกิจมากมายหลายอย่างคือเพิ่นว่านั่นล่ะนะคะ แต่ก็ยังคิดฮอดสมาชิกลูกศิษย์นี่ทุกๆคนค่ะ ก็สวัสดีเป็นทางการนะคะ สมาชิกนะคะ เอฟ ซี นะคะ ทุกๆประเทศทุกๆจังหวัดทั่วโลกก็ว่าได้นะคะ เนาะพบพ้อกันนะคะกับนาคาพารวยสูตรหวยฟรีนะคะ มื้อนี้นะคะพี่นี้ได้เอาสูตรของหวยฟ้านะคะ มาฝากมาตอนสมาชิกทุกๆคนนะคะ มาฝากมาตอนสมาชิกทุกๆคน สูตรหวยฟ้ามื้อนี้ก็บ่ยากปานใดนะคะ อยากให้ทุกคนเอ่อฮู้นโยบายของนาคาพารวยใหม่นะคะ
อืมตู้ เก้ออกตู้ผักตู้ใหม่
นาคาพารวยมื้อนี้นะคะพี่นี้มาแจ้งข่าวดีของให้สมาชิกนะคะ ให้สมาชิกทุกทุกคนนะคะเอ่อห้องทุกห้องนะคะของนาคาพารวยนะคะ เปลี่ยนแปลงจาก สองร้อย บาทตลอดชีพเป็น สามสิบเก้า บาทต่อห้องต่อเดือนนะคะ สามสิบเก้า บาทต่อห้องต่อเดือน เลยมาแจ้งสมาชิกนะคะ ว่าผู้ใดอยากเข้าห้องเข้ากลุ่มนั้นนะคะอ่านาคาพารวยปรับห้องใหม่นะคะเนาะนาคาพารวยปรับห้องใหม่นะคะ สามสิบเก้า บาทนะคะ พอได้เอาเงินตรงนี้นะคะ ไปสานต่อนะคะ เจตนารมณ์ขององค์ปู่องค์ย่านะคะ ไปสร้างไปแปลงสร้างวัดสร้างวัดทำบุญทำทานต่อนะคะสำหรับผู้ยากแค้นผู้ยากไร้นะคะ เนาะอ้าวบ่เว้าหลายใหญ่ห้างนะคะ มือนี้แจ้งข่าวดีไปแล้วนะคะ สามสิบเก้า บาทต่อห้องนะคะ สามสิบเก้า บาทต่อห้องทักพี่นิได้นะคะ หรือทักแอดนาอานาคาพารวย ทักแอดมุนตาได้นะคะ ทักแอดมุนตาได้เนาะอ้าวมื้อนี้เสียงจุดจัดจุดจาดนะคะ โอ้จักอีหยังบุวุ่นวายขนาดเนาะช่วงนี้วุ่นวายขนาดสมาชิก <laughs> พวกผู้ออกห้องผู้เขา <laughs> ทีนี้ก็คือคือกกักกันในห้องนะคะ หนาวเนาะกับดูแลสุขภาพกันนะคะ โควิดกันเทศให้คนเฮานะคะ มันยังคะลำบากธุรกิจการเงินการท้องกันลำบากกันนะคะ มื้อนี้เนาะกับพี่นี่ก็เลยเอาสูตรของฟ้ามาฝากมาตอนนะคะ มาลองเบิ่งกันว่าสูตรที่พี่นีบอกเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนรูดสิบเก้าประตูล่างนะคะรูดสิบเก้าประตูล่างนะคะกดสองตัวล่างนะคะใส่เลขเข้าไปสามตัวนะคะกดเอ่อสองตัวล่างนะคะแล้วก็รูดสิบเก้าประตูใส่เลขเข้าไปสามตัวนะคะเขาเอ่นว่าอย่างคะกัดล่างนะคะกัดล่าง หรือรูดสิบเก้าประตูล่างนะคะ อ่ารูดก่อนรูดก่อนลืมคำว่ารูดนะคะรูดสิบเก้าประตูนะคะ ล่างอย่างเดียวนะคะล่าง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 แบบนี้นะคะ ล่างมันเป็นล่างถ้วยล่างสามล่าง <laughs> อ่ะนะคะ เป็นกึกกึกกักกักกันเลยบุญเนาะมือนี้นะมันมันหนาวเนาะมันหนาวมันหนาวนะคะ อยู่ดอนหนาวหนาวนะคะคิดฮอดถึงทุกทุกทุกคนนะคะฝากขอบคุณทุกทุกคนของสมาชิกนาคาพารวยนะคะผู้ใดอยากเข้าห้องทักพี่นี้ได้นะคะฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะคะกดติดตามห้อง ห้องนาคาพารวยนะคะสูตรหวยฟรีนะคะต่อไปพี่นี้จะมาเอาฮานอยลงให้นะคะเดี๋ยวพี่นี้จะลงฮานอยให้นะคะเอา บหลายตัว เอาหกชุดนะคะพี่นี้จะฟันฮานอยให้นะคะพี่นี้จะฟันฮานอยให้นะคะเดี๋ยวคลิปนี้เขาเป็น รูดสิบเก้าประตูล่างก่อนนะคะเนาะอ้าวมาเบิ่งกันค่ะว่าสูตรที่พี่นี้จะให้นั้นเป็นแบบไหนง่ายง่ายเด้ ง่ายง่ายง่ายแบบใดคะ พี่นี้นั่งเฮ็ดเมื่อกี้นี่เอ้ามันเข่าอยู่นะคะก็เลยเอามาให้มาฝากมาตอนทุกๆคนนะคะมาเบิ่งกันว่ามันมันง่ายจังใดเนาะกดสองตัวล่างนะคะกดสิบเก้าประตูทุกคนเบิ่งหลักนี่นะคะ นักเรียนพี่นีนะอ๋อลืมฝากนะคะนักเรียนนะคะพี่นีของพี่นีนะคะมื้อนี้พี่นีมีสอนนะคะมีสอนนะคะสองทุ่มนะคะสองทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งนะคะ ค่าครูอยู่นะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทเท่านั้นนะคะสอนทุกสูตรนะคะอยากอยากเรียนสูตรใดห้องใด สอบถามมาได้นะคะกดทักหาแอดมนตาหรือทักพินิได้นะคะค่าครูที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทเท่านั้นเกินนั้นบ่แม่นพินิแน่นอนนะคะอ้าวมาเบิ่งสูตรนี้นะคะสูตรนี้ เห็นเจ็ดปะคะอันนี้เจ็ดเขาเอิ้นอหยังคะ หน่วยบนมันบ่หน่วยบนหน่วยบนบวก หนึ่งคงที่นะคะบวกหนึ่งคงที่อ้าวเอามาลองเบิ่งว่ามันสิไปเดี๋ยวจักจักจักรอบนะคะหน่วยบนนี่เจ็ดบวกหนึ่งเป็นเท่าแปดบ่นับไปเลยค่ะ แปด เก้าศูนย์ เห็นปะคะแปดเก้าศูนย์อ้าวมันบ่ชัดเนาะเอาตัวนี้ไปก็แล้วกันเป็นสีดำนะคะแปด เก้าศูนย์นับไปสาม หนึ่ง สองสามสามหลักค่ะ จับ กดสองตัวล่างนะคะกดสองตัวล่างกดรูดสิบเก้าประตูแล้วใส่เลขเข้าไปแปดเก้า ศูนย์นะคะ มันเป็นทุนห้าสิบเจ็ดบาทต่อรอบนะคะรอบนี้เป็นไงคะเห็นปะคะแปดมานะคะแปดมาอ่านี่ได้แล้วนะคะได้แล้วจักบาทห้าสิบเจ็ดบาททันเลนบาทหนึ่งได้จักบาทคะ ได้จักบาทเก้าสิบอ่าลบด้วยห้าสิบเจ็ดบาทเท่ากับ สามสิบสามบาทนี่รอบนี้ได้สามสิบสามบาทแล้วนะคะ มึงจะได้จักบาทเนาะนี่ต่อบาทหนึ่งนะอ่ะต่อไปค่ะห้าบวกหนึ่งค่ะห้าบวกหนึ่งเป็นหกเนาะ หก เจ็ด แปดค่ะแบบนี้ค่ะง่ายๆนะคะสังเกตเลขนะคะลูกศิษย์พินิจที่เรียนไปแล้วนะคะเอาไปใส่ได้นะคะสามารถใช้ได้ทุกห้องทุกเว็บเด้อสามารถใช้ได้ทุกห้องทุกเว็บนะคะมาเบิ่งกันค่ะรอบนี้รอบที่ยี่สิบเอ็ดเป็นไงคะแปดเจ็ด เห็นปะคะสองเด้งเลยนี่ นี่ ลงทุนเท่าไหร่คะห้าสิบเจ็ดบาทได้ยักเด้งได้สองเด้งได้กำไรเท่าไหร่ อ่าเก้าสิบบวกสามสิบสามบาทอ้าวเก้าสิบบวกด้วยสามสิบสามบาทอ้าวนะเป็นจักบาทร้อยยี่สิบสามบาทกำไรนะคะ อันนี้กำไรเด้อกำไรอันนี้กำไร ทุนเท่าไหร่คะ ทุนห้าสิบเจ็ดบาทตลอดนะอ้าวต่อไปค่ะ สี่บวกยังคะสี่บวกหนึ่งเป็นห้ามันบ่ เป็นห้าเป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดค่ะแบบนี้ค่ะ รอบนี้เข่าบ่เข่าหกนะคะอ้าวไป จักบาทคะสามสิบสามบาทกำไร มาเบิ่งมันจะได้จักบาทนะคะเงินห้าสิบเจ็ดบาทเฮานะคะอ้าวต่อไปค่ะเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์มันบ่เป็นศูนย์อ่ะศูนย์แล้วก็หนึ่งแล้วก็สองใส่สองเข้าไปค่ะแบบนี้นะคะศูนย์หนึ่งสองมันบ่คะรอบนี้มาบ่สองอ้าวเห็นบ่คะสองมานะคะไป นี่ได้กำไรอีกแล้วสามสิบสามบาทลงทุนห้าสิบเจ็ดบาท แบบนี้นะคะอ้าวรอบที่ยี่สิบสี่เอาเก้าคือเก้านะคะเก้าบวกหนึ่งก็เป็นศูนย์มันบ่เป็นสิบก็ศูนย์หนึ่งสองรอบนี้มันมาบ่รอบนี้อย่าขายหนาเด้ออย่าขายหนาเด้อ <laughs> เนาะอ้าวมาเบิ่งรอบที่ยี่สิบสี่เข่าบ่เข่านะคะเข่าบ่เข่ารอบที่ยี่สิบสี่เด้อ อ่ารอบที่ยี่สิบสี่อ้าวมันมา เจ็ดแปดแปด ศูนย์ สาม เจ็ดแปดแปด ศูนย์ สาม เอาเขาอยู่เห็นบ่นี่เขาอยู่สามเออเขาศูนย์เนาะอ้าวได้อีกแล้วนะคะเห็นบ่ นี่สามสิบสามบาท ได้ยักบาทแล้วนี่ได้ยักบาทแล้วได้ฮอดสามร้อยไปหาเงินหมื่นละสามร้อยนะคะค่าแรงขั้นต่ำวันละสามร้อยอ่ะสามสิบสามบาทบวกเลยค่ะบวกวงสามสิบสามบาทบวกร้อยยี่สิบสามบาทบวกอีกสามสิบสามบาทบวกอีกสามสิบสามบาทแล้วก็บวกอีกสามสิบสามบาทแล้วก็บวกอีกสามสิบสามบาท เป็นสองร้อยแปดสิบแปดบาทแม่นบ่สามสิบสามสี่เทืออะไรง่ายๆสามสิบสามสี่เทือนะคะเป็นร้อยสามสิบสองบาทบวกอีกหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทเป็นเท่าไหร่คะอ้าวเป็นสองร้อยห้าสิบห้าบาทต่ออภินินับผิดอ่ะเบื้องรอบนี้นะคะเบื้องรอบต่อไปรอบที่ยี่สิบห้ามาบ่มาเนาะมาบ่มาอ่ะรอบนี้นะคะอีกรอบหนึ่งสิได้เพราะสามร้อยบ่นะคะแปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะคะนี่นะบวกหนึ่งนะคะเป็นเก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่งรอบที่ยี่สิบห้ามาบ่มาอย่าขายหน้าเด้ออย่าขายหน้าเด้ออ่ารอบที่ยี่สิบห้าแปดสี่สี่เจ็ดหนึ่งแปดสี่สี่เจ็ดหนึ่งเอ้าเห็นบ่มาอยู่นั่นนั่นบ่ขายหน้าเอ้ยเห็นบ่คะได้อีกสามสิบสามบาทนั่นได้เกือบสามร้อยแล้วนะคะได้เกือบสามร้อยแล้วนะคะกินจักรอบเนี่ยเล่นจักรอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกรอบได้เงินเท่าไหร่คะเอาบวกเข้าไปอีกสามสิบสามบาทเป็นสองร้อยแปดสิบแปดบาทนี่กำไรนะคะถ้าให้เล่นอีกรอบนึงนะคะเขาก็เบิ่งก่อนพี่นี่บ่มั่นใจว่ารอบหน้ามันสิเข้าหรือบ่เข้าแม่นบ่เขาก็บ่รู้ว่ามันจะเข้าบ่เข้าแต่ถ้าเขาเล่นรอบละสองบาทกำไรสามร้อยเล่นแค่สองสามรอบพอนะคะบ่ต้องไปเล่นดุนนะคะอ่ารอบนี้ลองเบิ่งเนาะนะคะรอบรอบนี้ลองเบิ่งมันจะเข้าบ่เข้าเนาะสี่บวกหนึ่งเป็นหารบ่ห้าหกเจ็ดรุ่นค่ะรุ่นสิมาบ่มาเนาะไปเบิ่งเอาเด้อนะคะนี่สูตรมันง่ายๆนะคะการเฮาสิหาเงินเนี่ยเฮาต้องระวังเฮาต้องเฮาต้องศึกษาก่อนนะคะว่าแม่นเฮ็ดเราไปเฮ็ดเลยตายสถานเดียวนะคะมีเท่าใดก็มีแต่เติมเติมเติมตายอย่างเดียวนะคะอ้าวฝากช่องนาคาพารวยสูตรหวยฟรีนะคะฝากช่องนาคาพารวยสูตรหวยฟรีนะคะผู้ใดอยากเข้าห้องกับพี่นี่นะคะทักมาเลยนะคะรายเดือนเดือนละเพียงละสามสิบเก้าบาททุกห้องทุกเว็บนะคะมีแดงมีมีแดงลอตโต้มีมาวินนะคะมีเจดนะคะมีเว็บมีมีเว็บเอ่ออย่างละหือ <laughs> ชัดเจนนะคะแล้วกับเว็บรวยนะคะเว็บรวยนะคะของฟ้าของม่วงทักพี่นี้ได้เลยนะคะห้องหุ้นก็มีนะคะห้องละสามสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะทักพี่นิหรือทักแอมมอนตาได้เลยอาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะพ้อกับพี่นิใหม่ในคลิปหน้านะคะมื้อแลงผู้ใดอยากเล่นนะพี่นิทักมาได้เลยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทเท่านั้นนะจ๊ะสวัสดีพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้ามันมาเด้อ